เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการออกกำลังกายการฐานร่างกายเอาพี่โปรแกรมเริ่มเลยค่ะ จุ๊บนะเจ้าพี่โปรแกรมหน่อย เก่งมากเลยค่ะ อ้อมไปทางไหนเอ่ยอ้าวพี่โปรแกรมอ้อมหลักหน่อยค่ะวิ่งซิกแซกค่ะ ซิกแซกเยอะๆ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 ตบมือให้พี่โปรแกรมหน่อยค่ะ พี่ปุญญนุชมาเลยค่ะพี่ปุญญนุชมาเลยพี่พิมพ์ไปต่อข้างหลังเลยค่ะ เก่งมากค่ะพี่มินตรา ปุญญนุชกระโดดเลยค่ะ ข้าวหอมมาเลยค่ะข้าวหอมกระโดดเลย กระโดดเลยค่ะลูกมาเลยค่ะกระโดดเลย ค่ะ ใครต่อเสร็จแล้วมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ ตู้เซฟมาหยิบแล้วก็ไปหยิบถาดค่ะถ้าตู้เซฟไม่ทำตามข้อตกลงอย่างเงี้ยครูต้อยก็จะ